ใหญ่ใหญ่เกิน
นี่ครับ
ขนาด
นี่แหละของปลาฉลามก็ไม่รอดหรือไดโนเสาร์ก็ไม่รอดนี่
ใหญ่
โอ้พี่น้องมาดูครับ มาเจอนักล่าครับโอ้โหคนนี้ครับ ใครรู้จักบ้างครับนี่ครับนู่นอีกสองคนครับนี่ครับทีมงาน สองสโกมซิ่ง <laughs> พี่น้อง ก็บอกว่า ทั้งเบ็ด ทั้งฉมวก วันนี้ก็เลยมาเจอฉมวกก็เลยมาประชันกันระหว่างฉมวกอุ๊ชิตับ กับฉมวกจุกเจลครับพี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวขออนุญาต
ต่างกันเกิน
น้องเอ้ยนี่ อันนี้อะไรซีลวดมอไซค์วะ
อันนี้สีรถมอเตอร์ไซค์ครับอันนี้
นะ ไอ้ซีลวดมอไซค์
ครับ แต่อันนี้สีปลาด้วยนะ
นี่
สีปลาสีไตร
สีจ้าสีไตรอันนี้ก็
อันนี้สีอะไรนะนี่
อันนี้สุดยอด
สีกระดำ
อุ๊ชิตับอ่ะบอกไอ้กบ <laughs> นี่ กบ
ปะเนี่ย
<laughs> แทงหมด
กำ
นี่พี่น้องวันนี้มาประชัน
อยาก จ้องไว้บางญาติคืนอยู่เนาะ บ้านเราบางญาติคืนก็ได้เนาะ
นี่เอามาประชันฉมวกพี่น้องเอ้ยดูอุ๊ชิตับ PCY 7 มิลครับนี่ครับระบบถอดออก safety มาดูของน้องๆเขาพี่น้องนี่ครับ handmade เอ้ย เขาบอกว่านี่เขาเอาปลา
ไม่ใช่ไม่ handmade ธรรมดานะ handmade จิโร่คลันด้วย
จิโร่คลายเอ้ยดูพี่น้องนี่ระดับมือเชื่อมอาชีพนะพี่น้องนี่ไม่ใช่ธรรมดานะดูการเชื่อมนะครับนี่ครับ
2 วันเนี่ยกว่าจะได้
2 วันเอือระทะลุใช่ไหม
ทะลุแล้วทะลุอีก
<laughs> นี่ นึกว่าไม่เจอใครอยู่ในทุ่งนาพี่น้องน้องชายผมนี่เอง
ทีมงานชโดซิ่ง
ทีมงานชโดซิ่งสองสกุม
เดี๋ยวไม่เห็นหน้าตาเดี๋ยวเปิดให้ดูกัน
นี่พี่น้อง ถ้าใครเคยดูคลิปช่องหนึ่งช่องอะไรก็ถ่ายบายส
อะไรก็ถ่ายบายสุรยาต
รยาตก็น่าจะจำเขาได้ครับ
รู้จักกันดี <laughs> ไม่ว่าจะแทงปลาไหลแทงเมียคนอื่นก็เป็นบางครั้ง
นี่ครับ จรึก จรึกใช่ไหม บาดพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
ปรับประปนมือคลิปนี้ชิบมาจุกเลย
ทีนี้ไอ้คำว่าสวยงามกับการใช้งานนี่ มันก็ เนาะ
คนละอย่างกันครับการใช้งาน
คนละอย่างกัน การใช้งานก็คือได้ปลาเหมือนกันแต่ของพี่เนี่ยเน้นกบ
ใช่ครับ ใหญ่ใหญ่เกิน
<laughs> นี่ครับ
ขนาด
นี่แหละของปลาฉลามก็ไม่รอด
สูนี่
ไดโนเสาร์ก็ไม่รอดนี่
คือใหญ่ใหญ่มากเลยใหญ่ยาวด้วยเมียฝรั่งชอบเลยนี่
นี่พี่น้อง นี่ครับก็ผมมักของใหญ่พี่น้องเนี่ย PCY 7 มิล ส่วนของน้องเขา DIY เป็น งาน handmade เหมือนกันครับทำด้วยมือครับนี่ครับ ก็เป็น
ไม่ ได้ทำด้วยมือ
ทำด้วยอะไร
ทำด้วยตู้เชื่อม
ทำด้วยชูเชื่อม อย่างซอฟเตอร์ พี่น้อง
<laughs>
นี่ครับอันนี้ก็ใช้ กำมอไซค์บ่
เกิดกับมอไซค์สีลวดมอไซค์
กำสีลวดมอไซค์นี่พี่น้องโอ้ยก็ถือว่าใช้งานได้ครับเราเน้นการใช้งานส่วนของผมก็เน้นอยู่2อย่างทั้งใช้งานแล้วก็จำหน่ายครับใครสนใจก็ทักมาได้ครับที่อุ๊ชิตับ
สีลวดมอไซค์ ครับ
Channel นะครับ320 บาทไม่รวมส่งนะครับผม
ซื้อกับผม150
110
ครับซื้อกับพี่สับ
มึง ไปเอาไอ้3 มิลมาใช่ไหม เอาไอ้3 มิลมาขายใช่ไหม
<laughs> เราเล่นครับอันนี้ของแกดีจริงครับนี่
นะถอดให้พี่ดูดิ
สนใจฮะ
ถอดเลยหมุนถอดเหมือนเกลียวน็อตน่ะถอด
เดี๋ยวพี่ผมใส่หมวกก่อน
มีใส่หมวกอ่ะของอุ๊ชิตับมันจะมีตรงนี้ นี่พี่น้อง
ของแกดีจริงครับ
เก็บหมวกแล้ว แต่นี้มันมีอีก step หนึ่งผมจะทำไอ้กรอบใส่ตัวนี้ยังไม่ได้ทำ
มาพี่เดี๋ยวเก็บไปชั่งกิโลพรุ่งนี้
สนำเลยอะไรเดี๋ยวไปชั่งกิโล ระวังเมียดูคลิประวังรู้เลยอีทำไม พูดใกล้พี่มันเหมือนกลิ่นละมุดละมุดเถอะวะ
อีมีมาส่งกักเอง
นี่ส่องกากเอง นี่ครับพี่น้อง
นี่
ก็
ก็ ของพี่อูครับดีจริงถอดได้ใช้ได้จริงใช้งานจริงได้สวยด้วย
ถ้าเล่นปลาใหญ่นี่เล่นปลาใหญ่นี่
ร้อยกันนะครับ
สุดยอดพี่น้อง
สวยงามเลย
ส่วนตัวนี้ก็ใช้งานได้ครับหากินอะไรได้ครับ
ตัวนี้ <laughs>
เวลาหัก
ตามจริงผมไม่อยากให้ออกคลิปหรอกเพราะว่าอายเขาอ่ะ
นี่เฮ้ยไอ้ฉมวกเซียนเซียนเนี่ย ไอ้จากแบบนี้เลยไปสู่งานที่แบบ
ครับ
เราทำจากงานยาวไปสู่ที่งานสวย
ใช่ครับ
เราพัฒนาไปเรื่อยๆ
พัฒนาไปเรื่อย
มันไม่มีอะไรหยุดนิ่งหรอก
ครับ
ส่วนของพี่มันปรมาจารย์แล้ว อีดูตา
อย
มานั่งโม้พี่น้องเอ้ย
ากไปขโมยปลาไหลแกที่สาระ
หรือว่าปีนี้ว่าจะสูบตัวหรือว่าจะขยายบ่อตัวนี้
ปีนี้บอกพี่
ว่าจะขยายบ่อแต่ก็ยังไม่รู้
ผมรู้แล้วว่าใครไปขุดสระพี่อ่ะผมรู้แล้ว
ไอ้ขุดสระไม่ไหวเท่าไรไอ้ขโมยป้ายนี่นะ อยากซื้อไปขโมยป้ายนี่แหละ
มีขโมยป้ายด้วยนะ
ป้ายกลางสระเลย เอาไปเลยเอาไปโอ้พี่เขียนอย่างสวยระดับจบวิจิตรศิลป์ที่กรุงเทพมานะไม่ใช่ธรรมดาเด้อเขียนป้ายอู้ตัวหนังสือตานี่สวยแท้ทานอะไรเงี้ยผมโยตัวเลย
ขโมยด้วยนะ ตายแล้ว นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งนาเรา
พี่น้อง นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูผลงานครับ
การ ทำมาหากินเดี๋ยวไปดูปลาไปดู
ไป
ผลงาน
ไหนนำพาไปดิ
นี่ นี่
ฉมวกเล็กๆแทงกบได้ใหญ่เถอะวะ อะไร ฉมวกยังก็นูได้กบตั้งกี่ตัววะ3
กบ
ตัว
อายไหมพี่ของพี่ยังสวยไม่ได้กบทุกตัวเห็นไหมนี่
ไม่ของพี่กบมันเพลียง
บอกกบมันเปลียงหัว
โอ้พี่น้องกบ
มันไม่ใช่อยู่ที่ฉมวกหรอพี่
กำลังอ้วนเลยขอได้ไหม
รอกันนะ
ขอได้ไหม
นี่ขอของ
เจ้าของพี่น้องเฮ้ย <laughs> ดูเจ้าของ
ของนั่งเครียดเลยบอกขอเจ้าของนั่งเครียดเลย
<laughs> พี่น้อง นี่จะมือด
โอ้ต่อเตรง
ละแค่ไปกรัง
เดินรู้จะนับนะ
เฮ้ย แค่ไปกรังชนะเก็บเจริญเนาะ
สวยจริง
อ่ะพวกนี้รถโจรจะมือโจมานะ
เลือดหน่อย
พวกนี้รถโจรเบียแดงตะกุบอ่ะจะมือดอกแค่นู้
ครับ
โอ้อาวุธเจริญหรอวะ
นี่ครับบรรยากาศ อันนี้ไส้เดือนของเราครับ
ใส่ปีหรือเปล่านี่ <laughs> ใส่เดือนคาราบาวแดงพี่น้อง
จะจมมาละ
นี่พี่น้องเอ้ยโอ้มันใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดครับมีปืนยิงนกด้วย
นี่ ทีเด็ด พี่น้องเอ้ยโลอย่างดีเลยครับไม่ใช่โลปลานะครับโลฟ้านะครับมาดูนะครับทองเหลืองครับ นี่พี่น้อง
อันนี้
ฝนตกอย่าใช้งานเป็นอัดขาดครับฝนตกนี่วิ่งหนีไปเลยแต่พืชพือเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับดู
เคยโดนมาแล้วเอง
ทองเหลืองล่อจริงๆพี่น้อง อันนี้จริงยิงใต้น้ำก็ได้เนี่ย
เยอะ ครับอันนี้ไปยิงใต้น้ำนะครับอันนี้เขามา
มัดดีๆนะ
ยังไม่ได้แต่ง
นี่ครับ โอ้ยมาเจอทีมงานชโดซิ่ง
B2
B2
ครับ
แล้ว ไอ
จะไปตกปรากฏอยู่วันนี้พอดีไม่ได้ไป เมื่อก่อนไอ้วันก่อนพี่ยัดบอกว่าจะไปเนาะ
บอกวินา
บอก ไอ้ลูกตะริด
ลงผู้ห้อง โอลุตรีตรอเนาะ
ครับนั่นแหละ พี่ยัดไปถ่ายแล้ววันหนึ่งพอดีทีมงานชวนผมไปอยู่แต่ผมไม่ได้ไปพอดีติดธุระก็เลยไม่ได้ไป
ได้เยอะไหมไปแต่ละที
ก็ประมาณโลกว่า2 โลประมาณนี้
อ๋อก็พอได้เมียไม่ด่าเนาะ
ครับ เนี่ยไม่ได้ก็ด่าเหมือนเดิม
ธรรมดา กอดเหมือนเดิมว่าเจ้า
คำนี้แหละใครดูเหอะมันดูพวกนี้มันด่าผมแน่เลย แต่จริงๆ
อุ้ยพี่น้อง
ถ้าไป ได้พอได้กินอยู่พอได้ต้มโล2 โลเงี้ยได้แน่นอนการันตีครับ
ว่ะอยากไปสักครั้งหนึ่งพอดีอุ๊ยตับช่วงนี้เพิ่งมาอยู่บ้านก็กักตัวซะเป็นเดือนเลยไปไหนไม่ได้เลยพี่น้องอันนี้ก็ลงสมัครนายกอีกโอ้ย
ครับ
ไม่รู้
เบอร์อะไรพี่เบอร์อะไร
ยังไม่รู้เพราะว่าจะน่าจะลงวันที่15ช่วงนี้ลงโซเชียลได้ก็ยังไม่สมัคร ถ้าลงสมัครแล้วลงโซเชียลไม่ได้ต้องขออนุญาตกกต.
หรือป้าย5 แผ่นเองไม่เป็นไรหรอก
นะครับ
ค่าสมัคร 1,000เนาะแล้วป้าย5 แผ่นก็ไม่เป็นไร
โอ้ยของพี่2,500ตำบลพี่
ค่าสมัครนะ ทำไมแพงเนี่ย
2,500 2,500นี่ครับพี่น้องก็ขอบคุณมากๆวันนี้มาเจอน้องๆโอ้โห
บนบอก 1,000 นี่ครับทีมงานนี่ตัวเก่งเลยนี่คนเก่งมากเลยเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับจุกเจลนี่ครับโอ้โหจะโดซิ่ง B2
B2
B2 นี่ครับก็เนาะ
ทีมงาน
สนุกสนานไปกับ น้องๆ
ก็ เวลาเรา ไม่ได้ทำงานเราก็นี่หาปลากินครับเนี่ย
หาปงหาปลาเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านครับพี่น้อง
ดูทุ่งนาเนี่ยกำลังข้าวกำลังแตก
หา
สวยงาม
กับข้าวให้เมียเพราะว่า
เนี่ย
ไม่ได้ทำงานก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวเมียด่า
ใช่ครับไม่ถึงทำเราก็โดนด่าเหมือนเดิม
อันนี้กลัวเมีย นี่พี่น้องตอนนี้ข้าวก็เริ่ม
ทำอย่างกับพี่ไม่กลัวเมียเนาะ
เฮ้ยพี่ control หมดแล้วพี่จบ
เหรอ
วิศวกรไฟฟ้าพี่เดินสาย control มาหมดแล้วพี่เลย control ชีวิตพี่ไว้หมดแล้ว
ไม่ พูดถึงเรื่องเมีย อ้าวขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
อย่าพูดอย่าพูดครับ
เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้า
โอเคครับผม
อันนี้อุ๊ชิตับ Channel ครับผมฝากติดตามนะครับ
ครับครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอ bye bye ไปกับทีมน้องๆ B2 ชโดซิ่งสวัสดีครับ